สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินนอกบ้านนะครับผม เขตต์ปิยฉัตรลูกทุ่งไอดอลอินจัดคนที่บ่ถูกฮักกลั่นจากความรู้สึกจริง เพราะอยู่ใกล้กันแล้วฟิน เซนส์เอนเตอร์เทนเมนต์ไม่รอช้า จับคู่จิ้นดาวลูกทุ่ง เขตต์ศิรสิทธิ์ พัญญาและปิยฉัตรจันทแสง หรือเขตต์ปิยฉัตรลูกทุ่งไอดอลปล่อยเพลงใหม่คนที่บ่ถูกฮัก ซิงเกิลคู่เพลงแรกพร้อมมิวสิกวิดีโอ กระแสดีล้นหลามเนื้อเพลงช่างแทงใจ ฮักให้ตายกะเป็นได้ส่ำนี้ งานนี้เขตและปิยฉัตรเผยทั้งคู่ต่างเคยรับบทคนที่บ่ถูกฮักในชีวิตจริงเลยอินสุดๆ สำหรับเขตเป็นศิลปินดาวรุ่งการันตีด้วยตำแหน่งแชมป์ลูกทุ่งไอดอลชายคนแรกของประเทศไทย ประสานกับเสียงใสกังวานของปิยฉัตรสาวอุบลคนซื่อเลยกลมกล่อมสุดๆ แถมเพลงนี้แต่งโดยปรีชาปัดภัย นักแต่งเพลงมือทองสายอินดี้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของเพลงดังมากมาย ซึ่งเขตก็ได้เผยว่าตอนถ่าย MV น้องเป็นคนสำคัญที่ช่วยให้เรารับส่งอารมณ์ได้ดีและเนื้อเพลงเล่าเรื่องได้ดีมาก ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปรีชาและอาจารย์จินนี่ด้วย ผมฝันมานานว่าสักวันจะได้ร่วมงาน วันนี้ฝันเป็นจริงแล้ว ด้านปิยฉัตรเสริมเหมือนเราถ่ายทอดออกมาตามความรู้สึก หนูเองก็เคยเป็นคนที่แอบรักเขาวิ่งตามเขา แต่เขาไม่สนใจ จนคิดว่าเลิกวิ่งตามเขาดีกว่า แล้วเปิดโอกาสให้คนใหม่ ตอนนี้หนูแอบชอบคนคนหนึ่งอยู่ พี่เขาก็อยู่ใกล้ตัวแถวนี้แหละ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ